เรื่องจริงผ่านจอ เหตุการณ์ระทึกขวัญของระเบิดเพลิงที่ซอยกิ่งแก้ว 21 จังหวัดสมุทรปราการ ยังคงเป็นภาพเหตุการณ์ที่ถูกพูดถึงเรื่องของความปลอดภัย ระบบระเบียบต่างๆของโรงงาน เพราะจุดดังกล่าวมีโรงงานอุตสาหกรรมหลายแห่ง และอยู่ติดที่พักอาศัยทำให้ชุมชนละแวกนั้นได้รับผลกระทบไปตามๆกัน เราลองย้อนไปดูเหตุการณ์ในวันนั้นเพื่อถอดบทเรียนไม่ให้ซ้ำรอยเกิดขึ้นอีกครับ
ให้สัญญาณอยู่พระนครเบื้องต้นขณะนี้นะครับแสงเพลิงลุก ระดับ 5 สูงประมาณ 15 เมตรนะแสงเพลิงเนี่ยความสูงประมาณ 15 เมตรเพลิง ลุกขึ้นเป็น
ก็วันนั้นนะครับในเวลา 3 นาฬิกาเศษๆนะครับ ผมมานอนผมออกเวรแล้วผมนอนพักอยู่ที่บ้านก็มีน้องสาวผมนะครับซึ่งบ้านอยู่ในซอยกิ่งแก้ว 19 ถัดจากที่เกิดเหตุไปประมาณ1ซอยโทรมาแล้วก็เหมือนเสียงตื่นเต้นเลยพี่ยอด บ้านพังหมดเลยเกิดอะไรขึ้นไม่รู้มีระเบิด ผมก็บอกตั้งสติดีๆมีอะไรตรงไหนบอกไม่รู้ระเบิดตรงไหนไม่รู้แต่ตอนนี้บ้านเก้ากระจกพังหมดเลย ผมก็เลยเปิดวิทยุ ศูนย์ร่วมกตัญญูนะครับสอบถามตอนนั้นศูนย์ยังไม่ได้รับแจ้งข้อมูลชัดเจนนะครับเพียงแต่แจ้งว่ามีสายด่วนเริ่มแจ้งเข้ามาหลายสายแล้วว่า สอบถามว่าเกิดเหตุอะไรแล้วก็รวมไปถึงการร้องขอความช่วยเหลือตามซอยแต่ไม่ใช่ที่นี่นะครับเป็นซอย โดยรอบที่นี่ที่มีผู้ได้รับบาดเจ็บถูกกระจกบาดถูกสิ่งของหล่นใส่ จากนั้นร่วมกตัญญูก็จึงสั่งการให้อาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัยนะครับเร่งกระจายกำลังค้นหา จุดเกิดเหตุผมก็จึงรีบขับรถมาที่นี่เลยนะครับมาถึงตอนนั้นก็คือเรายังไม่สามารถเข้ามาตรงนี้ได้เลยผมก็อยู่แค่มุมตรงนี้ครับเพราะว่า เปลวไฟมันลุกใหญ่มากนะครับแล้วก็รังสีหรือไอความร้อนเนี่ยมันกระจายไปถึงไกลมากนะครับ
เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงที่เกิดเหตุ อันดับแรกทุกฝ่ายต่างประเมินสถานการณ์ว่าจะเข้าควบคุมเปลวเพลิงที่กำลังลุกไหม้ได้อย่างไร และที่สำคัญคือต้องเร่งหาว่ามีคนติดอยู่ในโรงงานนี้หรือไม่ เพื่อเร่งช่วยเหลือไม่ให้ใครต้องได้รับอันตราย เจ้าหน้าที่ทุกคนต่างระดมกำลังค้นหา จึงพบว่ามีคนติดอยู่ในตัวอาคารที่ถล่มลงมา และเร่งช่วยเหลือทันที
อุปสรรคคือ เราไม่รู้ในตอนแรกเนี่ยไม่รู้ว่า เชื้อเพลิงเนี่ยมันคือชนิดอะไร นะครับแล้วก็ไม่รู้แบบแปลนของ ท่อวาล์วหรืออะไรที่ต้นเพลิงที่เราจะระงับได้เลยนะครับ เราก็จึงลุกคาดพยายามจะลุกคาดเข้าไปทั้งที่ประเมินแล้วเรารู้ว่ามันยังไม่ได้ปลอดภัยเท่าไหร่นะครับถามกันเองอยู่ตลอดเวลาว่ามันเสี่ยงแบบนี้เราจะ ไหวไหมแต่ถ้าเผื่อเราไม่ช่วยกันระงับในวินาทีแรกให้ได้เนี่ยบางทีมันอาจจะ ถ้าถังนี้ระเบิดซ้ำเนี่ยผมคิดว่าความเสียหายมันน่าจะมากกว่า
ไฟยังคงโหมลุกไหม้ เจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันอย่างไม่มีหยุดยั้ง จนถึงรุ่งเช้าก็ไม่มีทีท่าว่าเปลวเพลิงจะสงบลงเลย สิ่งที่ทางเจ้าหน้าที่กังวลก็คือ หากเปลวเพลิงยังไม่สงบลง และยังมีถังขนาดใหญ่ของโรงงานที่ยังรอการระเบิด โดยที่ไม่มีใครรู้ว่าข้างในถังนั้นมันคืออะไร
ดูซิไปดูซิ อยู่ในตึกเหรอ
แรงระเบิดครั้งนี้ส่งผลกระทบไปถึงหมู่บ้านข้างเคียงที่อยู่ใกล้โรงงานและห่างออกไปเป็นรัศมีร่วม1 กิโลเมตร บ้านเรือนเสียหายหลายหลัง ผู้พักอาศัยบางคนถูกเศษกระจกที่แตกบาดจนได้รับบาดเจ็บ
ก็ช่วงประมาณตี 3ใช่ไหมครับวันนั้นก็พอดีผมยังไม่ได้นอน ก็นั่งเล่นโทรศัพท์กันอยู่เล่นเกมกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอดี มันอยู่ดีๆมันก็มีเสียงเหมือนแบบวืดหนึ่งครับ เหมือนอากาศมันถูกดึงอะครับวืดหนึ่งแล้วเสร็จปุ๊บมันก็เป็นเสียงระเบิดเลย แล้วกระจกที่อยู่ข้างๆเนี่ยมันจะมีตรงที่ผมนั่งเนี่ยมันจะมีประตูบานเล็กอยู่ แล้วก็มีกระจกมันก็แตก แล้วมันก็บ้านสั่นทั้งหลังเลย เสียงกระเบื้องนี่คือไล่แบบแกรบทั้งหลังเลยฮะแล้วผมก็แบบเหมือนตกใจไปแวบนึงอะว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้น ตอนแรกอะผมก็แบบคิดว่า มันมีเครื่องบินบินต่ำหรือเปล่า มันถึงแบบเกิดแรงปะทะอะไรรุนแรงขนาดนี้เพราะว่าตรงนั้นมันใกล้สนามบินด้วยทีนี้เนี่ย ก็เลยแบบเหมือนนั่งตั้งสติอยู่แป๊บนึงเพราะอีกใจหนึ่งก็คิดว่าแบบเอ๊ะ หรือมันมีข้างนอกมันมีใครปาระเบิดอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยเหมือนกับยังไม่กล้า ออกไปดูอะไรเท่าไหร่นี้พอช่วงแบบเหมือนเราตั้งสติได้ผมก็เลยเริ่มลุกขึ้นมาเริ่มกดโทรหาเพื่อนข้างบ้าน กดว่าเพื่อนไม่รับผมก็เริ่มออกไปเปิดดูหน้าต่างทีละบานทีละบานว่าเออบานไหนมันเป็นอะไรมั่งนี้มองไปเห็นคนเริ่มแบบออกมาละนี้พอคนเริ่มทยอยออกมาเนี่ยผมก็เลยเหมือนกับแบบเดินออกไปดู เดินออกไปดูว่าแบบเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกดว่าข้างบ้านผมข้างๆกันเลยเนี่ย ประตูเขาหลุดเหมือนกันเลย
ตอนนั้นผมนอนอยู่ ครับ แล้วก็ประมาณตี 3ได้ยินเสียงดัง ดังขึ้นมา ทีแรกนึกว่า ฟ้าผ่า ก็ตกใจ แต่เห็นโคมไฟครับมันห้อยลงมา ก็เลยเปิดไฟดู แล้วเห็นฝ้ามันยุบตัวลงมา นี่ก็เลยเปิดหน้าต่างมาดูฝั่งนี้ เอ้าทำไมฝ้ามันหลุดหมดเลย ก็เลยเปิดไฟแล้วก็ลงมาข้างล่าง ก็เห็นกระจกประตูหน้าบ้านแตกทั้งหมดเลยครับ แล้วก็เลยเดินพากันเดินออกมา ข้างหน้าหมู่บ้านก็เห็นเพื่อนบ้านครับ ออกมายืนข้างนอกกันหมด แล้วมองไปทางนู้นเห็นกลุ่มควันสีดำ หนาแน่นมากเลย แต่ยังตอนนั้นยังไม่รู้ ว่าเกิดอะไร กลุ่มหมู่บ้านครับเขา ลงแจ้งว่านายอำเภอเขา มีคำสั่งให้อพยพออกจากพื้นที่ ก็เลยรีบเก็บของมีค่าแล้วก็ ออกไปอยู่ข้างนอกครับ
คือพอนอนอยู่เนาะมันก็ได้ยินเสียงคือระเบิดระเบิดนี่คือดังมากคือตอนแรกเราก็นึกว่าหม้อแปลงอะไรระเบิดแต่พอแบบพอเปิดออกมาแล้วมันไม่ใช่คือทุกอย่างมันกระจายแตกออกหมดเลยค่ะคือกระจกเศษกระจก ประตูอะไรพังหมดเลยอะค่ะก็คือด้วยความที่อย่างของเราเนี่ยบริษัทสุพรีมนะคะนาโนไบโอติกแล้วก็สุพรีมฟาร์มาเทคคือตอนนั้นยังไม่ทราบอะค่ะแค่แบบแต่คิดว่าเป็นระเบิดแน่นอนแหละเพราะว่าเสียงมันดังขนาดนั้นมันสั่นตัวอาคารหรือแบบเพื่อนเพื่อนที่อยู่คอนโดแถวเนี้ยค่ะก็คือสั่นทั้งหมดเลยคือ พื้นมันสั่นนอนอยู่ก็มันเหมือนสั่นนะคะเหมือนแผ่นดินไหว แล้วทีนี้หลังจากนั้นก็ควันขึ้นมาเต็มเลยค่ะเพราะว่าของเราอยู่ใกล้มากมองข้ามไปฝั่งเนี้ยก็จะเจอแบบไฟปะทุแล้วก็ควัน ทั้งหมดเลยแล้วก็ได้ยินเสียงรถฉุกเฉินนะคะเต็มทั่วทั้งซอยนี้เลยพอได้ยินข่าวว่ามันมีระเบิดมาทุกคนก็ช่วยกันเข้ามาดูนะคะแล้วทีนี้ปรากฏว่าเข้ามาตั้งแต่ปากซอยปรากฏว่าเจอเศษกระจกอะแตกทั้งหมดทั้งหมดทุกซอยเลยอะค่ะที่เนี่ย ก็เลยเนี่ยแหละค่ะสภาพความเสียหายก็เลย ได้พนักงานนะคะช่วยกันมาเก็บกวาดความเสียหาย ความเสียหายของเราโดยรวมก็ประมาณ10 ล้านนะคะ
การทำงานของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่หวังจะรีบดับเพลิงให้โดยเร็วที่สุดนั้นเหมือนจะสำเร็จแล้วเมื่อเปลวเพลิงมีทีท่าว่าจะสงบลงในช่วงเย็น แต่ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงไฟก็กลับประทุขึ้นอีกครั้งในตอนช่วงดึก เจ้าหน้าที่เห็นพ้องกันว่าเชื้อเพลิงที่เป็นสารเคมีไม่สามารถใช้น้ำดับได้เลย
สารเคมีที่เกี่ยวข้องที่ใช้ใน โรงงานที่เกิดการระเบิดเนี่ยเนาะ เราใช้ชื่อว่าไซลีนโมโนเมอร์ซึ่งไซลีนโมโนเมอร์เนี่ยเป็นของเหลว มีจุดวาบไฟที่ไม่สูงมากเพราะฉะนั้นมันสามารถที่จะติดไฟได้ง่ายอันนี้ก็น่าจะเป็นสาเหตุหนึ่งละที่ทำให้เกิดการระเบิดขึ้นมานะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเพนเทนจุดเดือดของเพนเทนนี่ต่ำมากนะครับแค่อุณหภูมิสูงประมาณสัก40 หรือ 50 องศามันก็เป็นไอแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นสารที่ระเหยง่ายเป็นไอได้ง่ายแล้วก็ติดไฟง่ายมากซึ่งวิธีการในการดับไฟก็คงจะไม่ใช่การใช้น้ำฉีดเข้าไปเพราะการฉีดน้ำเข้าไปเนี่ยมันจะยิ่งทำให้สารเคมีกระจายแล้วก็ติดไฟง่ายขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ทางพนักงานดับเพลิงแล้วจริงๆเนี่ยก็จะมีความรู้เรื่องนี้ซึ่งการดับไฟก็จะต้องใช้แน่นอนหนึ่งก็คือใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับในการที่จะไปปกคลุมไม่ให้ออกซิเจนเข้าไปผสมแล้วก็ลุกไหม้ขึ้นได้นะครับแล้วก็นอกนั้นก็จะใช้สารเคมีนะครับรวมทั้งโฟมใช้โฟมในการดับไฟคือเป็นการไปคลุมไม่ให้สัมผัสกับอากาศคือไม่ให้สัมผัสกับก๊าซออกซิเจนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการที่ใช้น้ำฉีดเนี่ยจะไม่ใช่วิธีการในการดับไฟในโรงงานเคมีนี้ครับ
เรารู้แล้วว่าน้ำไม่สามารถดับได้นะครับแล้วก็ถูกสารเนี่ยทำร้ายเจ้าหน้าที่หลายคน แล้วก็ประเมินสถานการณ์โดยรอบแล้วว่า น้ำเอาไม่อยู่เราต้องร้องขอน้ำยาโฟม เท่านั้นเพื่อจะทำการดับได้นะครับก็จึง ให้ออกไปทั้งหมดโดยราชาเทวะนี่ก็ประสานไปที่อำเภอประสานไปที่จังหวัด ให้อพยพคนในรัศมี 3-5 กิโลด้วยเพราะว่าเราเกรงอันตรายของถัง ที่ยังมีอยู่
เจ้าหน้าที่จึงขอความช่วยเหลือจากทุกหน่วยที่มีสารเคมีใช้ดับไฟจากการประเมินสถานการณ์แล้วต้องใช้จำนวนมากทีเดียว เมื่อมีสารเคมีเข้ามาเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งฉีดระงับเหตุ แต่เหตุไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเพราะสารเคมีที่ฉีดไปเพื่อควบคุมไฟยังน้อยกว่าเปลวเพลิง สารเคมีที่ปกคลุมพื้นเอาไว้พอเกิดช่องว่างเปลวไฟก็ยิ่งทำปฏิกิริยาจนเป็นไฟลุกท่วมตัวเจ้าหน้าที่หลายคนที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ขนาดมีชุดป้องกันก็ยังได้รับบาดเจ็บเลยครับ จนถึงขั้นเสียชีวิตในกรณีของน้องพอสที่คนทั่วประเทศร่วมไว้อาลัย
ถอยมาก่อนถอยมา ถอยแล้วถอยมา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  ถอยเร็วถอยเร็ว เฮ้ยพี่เร็ว มานอกเร็ว
เมื่อดูทีท่าว่าการดับไฟยังไม่เป็นผลกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยจึงสั่งให้เจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินระงับการปฏิบัติการและนำเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์เร่งโปรยสารเคมีทางอากาศช่วยอีกทางหนึ่ง แต่ดูแล้วก็ยังไม่เป็นผลเพราะสารเคมีที่โปรยลงมามันน้อยมากกับเปลวเพลิงที่โหมอยู่ แถมการใช้เวลาก็กินเวลาไปหลายชั่วโมงด้วยเจ้าหน้าที่จึงต้องกลับมาใช้วิธีทางภาคพื้นเหมือนเดิม
สตาร์ทเครื่องเถอะไม่ได้เรื่องเลย ไปนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นได้ชัดนะครับว่ามันพวยพุ่งออกมาจาก
ขั้นต่อมาเจ้าหน้าที่จึงใช้โดรนเป็นตัวช่วยเพื่อหาจุดปิดวาล์วของถังขนาดใหญ่ก่อนที่ทุกอย่างมันจะบานปลายไปมากกว่านี้นะครับ
ที่ผมได้รับแจ้งมาเนี่ยภารกิจในวันนั้นก็คือ ถ้าได้เห็นในภาพอะครับจุดเกิดเหตุเนี่ยมันมีไฟที่โหมขึ้นมาแรงมากทำให้มนุษย์ไม่สามารถเดินเข้าไปในเปลวไฟนั้นได้นะครับแต่ปัญหาหลักคือตัววาล์วมันอยู่ในเปลวไฟนั้นครับเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องการที่จะค้นหาวาล์วตัวนั้นให้เจอ
ผมมีหน้าที่ที่จะ ตามพี่ๆกู้ภัยเข้าไปที่หน้างานบริเวณใกล้ที่ไฟที่เขากำลังจะลุยเข้าไปหาจุดที่จะไปปิดวาล์วนะครับก็เราได้ตามทีมพี่กู้ภัยเข้าไป
เดี๋ยวน้องลองบินขึ้นเลยแล้วกันลองบินขึ้นดูให้หน่อยแค่บินดูประเมินให้เราเฉยๆเราแค่อยากดูเฉยๆว่าณสถานการณ์ตรงหน้างานนั้นเป็นยังไง พอบินออกเสร็จเราก็เอาข้อมูลมาเหมือนแบบ discuss กันว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้ทำ1 2 3ดีไหมประเมินความเสี่ยงอะไรหลายๆอย่างความปลอดภัยของคนเข้าปฏิบัติงานเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ระดับความรุนแรงของเหตุตอนนั้นด้วย เป็นสิ่งสำคัญและปัจจัยแวดล้อมรอบข้างซึ่งเราไม่รู้ว่าเราเข้าไปแล้วมันจะเจออะไรบ้าง
ภารกิจปิดวาล์วในครั้งนี้จำเป็นต้องใช้โดรนเข้ามาเป็นตัวกำลังเสริมในการค้นหาจุดที่คาดว่าวาล์วที่มีสารเคมีรั่วไหลออกมาอยู่จุดไหน เพราะจุดดังกล่าวเจ้าหน้าที่ไม่สามารถมองเห็นจากภาคพื้นดินได้เลย
คือจริงๆวาล์วเนี่ยพี่เขาน่าจะมีตำแหน่งในใจอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าทางพี่เขาเนี่ยยังไม่แน่ใจว่ามันใช่ไหมหรือว่าพอใช่แล้วเนี่ยเขาจะเข้าไปได้ยังไง
แล้วเราก็บินตามคำสั่งพี่ๆกู้ภัยว่าเขาให้ดูทางซ้ายทางขวาว่าไฟเนี่ยมันลามไปเรื่อยเขาจะต้องดูจุดที่จะเข้าไปปิดให้ได้ เราก็ดูภาพรวมใหญ่เหมือนโดรนเราก็เป็นเหมือนดวงตาพี่
อุปสรรคควันครับแล้วก็ความร้อนครับความร้อนเพราะว่าในรัศมีที่เราเข้าไปใกล้เนี่ยครับมันใกล้มากๆใกล้ใกล้จนที่แบบว่า ทุกๆครั้งที่ลมผ่านหรือทุกๆครั้งที่มันเกิดปะทุขึ้นมาอีกรอบจะมีกระแสลมร้อนเนี่ย เข้ามาแบบเป็นไอร้อนแบบตลอดเวลาบินค้นหาได้สักพักหนึ่งเริ่มเจอแล้วเจ้าหน้าที่สามารถสั่งแผน จากหน้าจอของเราได้แล้วเนี่ย มันเริ่มแบบมีอาการที่แบบแสบแสบจมูกขึ้นมาแล้วรู้สึกแบบมึนหัวในตอนนั้นณเวลานั้นนะครับ
เมื่อเจ้าหน้าที่ส่งโดรนบินขึ้นไปสำรวจจากมุมสูงผลออกมาก็เป็นไปตามที่คาดการเอาไว้เลยครับ
ผมเองเนี่ยผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวาล์วมันเป็นหน้าตาแบบไหนเพราะว่าผมไม่เคยเห็นวาล์วตัวนี้มาก่อนเพียงแต่ทำหน้าที่ให้เป็นเหมือนกับให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาดูจอแล้วก็ทำตามเขาว่าเขาจะให้เราบังคับไปทางไหนเจ้าหน้าที่เขาเหมือนกับเขาบอกนี่เจอแล้วเขาบอกจะเข้าไปทางนี้แหละเขาก็สั่งทีมเข้าไป
แต่กับสำหรับทีมโดรนอะถามว่าโอเคพอให้น้องเขาขึ้นบินอะเราก็ตีใจเลยนะเฮ้ยเราเห็นแล้วเห็นอะไรวะเห็นแล้วว่าจุดตรงนั้นอะ เราควรเข้าหรือไม่ควรเข้าเราก็คุยกันแล้วก็เอาข้อมูลทั้งหมดอะไปรวมกันในจุดศูนย์กลางซึ่งประกอบไปด้วยเขาเรียกว่าสปภ.กทมกรมป้องกันภัยฝนแล้วก็คือปภ.แล้วก็ปภ.ด้วยคุยกันปรึกษากันว่าเราควรจะทำไงแล้วก็ให้ทีมโดรนอีกทีมหนึ่งก็คือทีม ป้องกันภัยพิบัติเขาขึ้นช่วยขึ้น support อีกทีหนึ่งว่า โอเคไหมพอได้ภาพโอเวอร์วิวจากอีกฝั่งหนึ่งมามันก็เหมือนว่าเอาข้อมูลมารวมกันทั้งฝั่งโนวีแล้วก็ทั้งฝั่งโดรนของอีกทีมของทีมภัยพิบัติแห่งชาติมา collab กันเลยว่าเฮ้ย เข้าได้ป่าวะ จะเข้ายังไงดีวางแผนเข้าเราจะเข้าแบบไหน
การเข้าปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้เจ้าหน้าที่ต้องวางแผนอย่างรัดกุมมากที่สุดเพื่อความปลอดภัยสูงสุด เมื่อทุกอย่างพร้อม ภารกิจปิดวาล์วจึงเริ่มขึ้น
พอฉีดโฟมเข้ามาไฟมันก็เริ่ม drop ลง drop ลง หลังจากนั้นเนี่ยเรามีเวลาไม่มากทางผู้ควบคุมทีมอีกทีหนึ่งนะครับก็ได้ทำการสั่งทีมเข้าไป สั่งทีมเพื่อเข้าไปทำงานพวกผมก็รีบเดินเข้าไปเลย ในการป้องกันตัวเองโดยการใช้ม่านน้ำโดยการใช้หัวฉีดฉีดเป็นม่านน้ำเพื่อกันเปลวไฟ กันไอความร้อนที่มันจะเข้ามาหาเรานะครับพอทำการ cover เสร็จเรียบร้อยทำการ cover ผมคิดว่ามันอยู่แล้วก็บอกให้ buddy เราทำการปิดวาล์วปิดวาล์วตัวแรกเสร็จแล้วก็ไปปิดวาล์วตัวที่2ทำเหมือนกันพอไปปิดแล้วก็ไปปิดวาล์วตัวที่3
เจ้าหน้าที่ฝ่าเปลวเพลิงเข้าไปปิดวาล์วได้ถึง3จุด จึงถอนกำลังออกมารอสังเกตการณ์
พอเรานั่งคุยกันไปสักพักนึงเนี่ย เราเริ่มสังเกตเห็นควันมันเริ่มเปลี่ยนสีจากสีดำดำสนิทเลยกลายเป็นเริ่มออกขาวๆออกสีขาวๆ ก็ยังคุยกันว่าเฮ้ยควันเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว ทีนี้ไฟมันเริ่ม drop ความรุนแรงมันเริ่มลดลงความรุนแรงมันเริ่มลดลงพอมันเริ่มลดลงไปเรื่อยๆลดลงไปเรื่อยๆทีมงานบอกว่าไม่เข้าละเราจะทำการ เราจะเก็บงานแล้ว ทีมงานก็เลยเปลี่ยนจากแผนที่จะเข้าไปสำรวจอีกรอบนึงเนี่ย ทำการเก็บงานเก็บไฟด้านข้างด้านรอบ แล้วก็ที่มันมีทุกอย่างเก็บงาน
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ทุกคนก็ทำภารกิจสำเร็จลุล่วงครับสิ่งที่น่าชื่นชมก็คือจิตใจที่ไม่เคยกลัวของเหล่าเจ้าหน้าที่ ก็หวังว่าเหตุการณ์นี้จะช่วยกระตุ้นจิตสำนึกเรื่องของความปลอดภัยกับผู้ที่เกี่ยวข้องและรับผิดชอบทั้งหมดนะครับ
เนี่ยครับประเทศไทยคือพอเกิดอย่างนี้ขึ้นรับรองเชื่อว่าจะต้องมีการถอดบทเรียน นะครับถอดบทเรียนอย่างเร่งด่วนและก็สำคัญด้วยนะครับเพื่อไม่ให้เพราะว่าเรามีความสูญเสียเกิดขึ้นผมขอให้ความสูญเสียของน้องพอสกับพี่น้องที่บาดเจ็บเนี่ย เป็นเรื่องที่จะต้องจริงจังกับมันไม่ใช่แค่พูดคุยกันแล้ว เหมือนวัวหายแล้วมาล้อมคอกกันทีนะครับผมคิดว่าความสูญเสียครั้งใหญ่ของพี่น้องของพวกเราเนี่ยต้องได้รับการถอดบทเรียนและแก้ไขปัญหาแบบนี้ให้ตรงจุดอย่างเร็วครับ
เรื่องจริงไม่น่าจริง ช้างว่ายน้ำ เรื่องจริงผ่านจอ